สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจกับผมปิ๊กเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์นะครับเรื่องของอาหารจานด่วนนับเป็นปัญหาสำคัญนะครับที่รัฐบาลพยายามเร่งแก้ไขหลังจากช่วงที่ผ่านมามีการร้องเรียนผ่านสายด่วนกรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้ามาโดยตลอดจนตอนนี้เรียกว่าเกือบสายไหม้แล้วนะครับขณะเดียวกันยังมีเหตุการณ์ที่นักข่าวนะครับไปรับประทานนะครับข้าวผัดกะเพราในสโมสรทบแล้วไปเจอราคาจานละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ทำให้นายกอ่ะโอ้โหเริ่มที่จะกังวลหนักเลยนะและทำให้มีการสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดเลยนะครับ
ฟ้องนายกเลย <chuckles>
ครับ
อืม
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของอาหารจานด่วนทั้งหลายนะฮะอยากพาคุณผู้ชมไก่พี่เอิญมาดูโครงสร้างของต้นทุนของการทำร้านอาหารหนึ่งล้านกันหน่อยนะฮะว่าจะต้องมีต้นทุนอะไรกันบ้างนะครับหลักๆเลยก็คือต้องมีเงินทุนหมุนเวียนประมาณ
อ่า
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันรองลงมาก็คือการตกแต่งอาคารและก็เฟอร์นิเจอร์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่การตั้งราคาขายของอาหารนี่แหละเป็นปัญหาสำคัญครับที่หลายคนบอกว่าตั้งตามอะไรกันบ้างส่วนใหญ่ก็คือบางทีตามต้นทุนนะฮะสมมติว่าวัตถุดิบที่มีคุณภาพหน่อยก็จะตั้งราคาขายอาหารที่แพงขึ้นไปอีกนะฮะขณะเดียวกันทำเลที่ตั้งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่หลายร้านนะครับก็เห็นว่าถ้าร้านตัวเองอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ดีก็จะปรับราคาสูงกว่าที่อื่นๆนะครับและสุดท้ายก็คือค่าบริการของภัตตาคารและร้านอาหารใหญ่ๆซึ่งบางทีนะฮะจะมีค่าบริการเพิ่มเติมที่อาจจะสูงมากขึ้นและบางทีก็จะมีการตั้งราคาขายของอาหารเพิ่มสูงขึ้นกว่าที่อื่นๆด้วยนะครับขณะเดียวกันครับอีกที่หนึ่งที่บางคนบอกว่าพอไปรับประทานแล้วทำไมแพงกว่าร้านอื่นๆค่อนข้างเยอะไก่พี่เอิญคงจะสังเกตเห็นได้ชัดเวลาเราเข้าไปตามฟู้ดคอร์ทของห้างสรรพสินค้าหรือว่าห้างค้าปลีกสมัยใหม่
ใช่ครับทำใจได้อยู่แล้วถ้าจะเดินเข้าไปร้านแบบนี้น่าจะแพงกว่าตลาดทั่วไปแต่ในมุมของเราเราเข้าใจได้นะเรา
อืม
อืม
คิดว่าค่าเช่าเขาคงแพงเพราะเขาไปอยู่ในห้างไง
ใช่
ใช่ฮะอันนี้เป็นต้นทุนหลักเลยที่บรรดาผู้ประกอบการบอกว่าเป็นต้นทุนที่ทำให้ต้องผลักราคาสินค้านะครับมาถึงกลุ่มประชาชนนั่นเองนะฮะพามาดูกันหน่อยฮะว่าต้นทุนค่าเช่าที่ร้านค้าเนี่ยที่เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเสียค่อนข้างแพงเนี่ยเขาเสียอะไรกันบ้างนะครับ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยเขาเสียค่าเช่าโดยอ้างอิงจากเปอร์เซ็นต์ของยอดขายหรือที่เรียกว่าค่า จี พี นะฮะผมพามาให้ดูครับถ้าถูกที่สุดตอนนี้ก็คือ Lotus Big C ครับ ค่า จี พี อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะพูดง่ายๆว่าสมมุติว่าข้าวจานละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมฮะเขาหักค่าเช่าหรือว่าค่า จี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้างได้ไปสามสิบบาท ร้านค้าได้แค่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองขณะเดียวกันถ้าเป็นของเซ็นทรัลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายขณะที่เดอะมอลล์ครับอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสยามพารากอนนะครับก็อยู่ที่ สามสิบ ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าเป็น Food Republic หรือว่า Food Loft นะครับอันนี้สูงขึ้นไปหน่อยครับเพราะว่ามีสาขาค่อนข้างน้อยอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย และสุดท้ายครับถ้าเป็นพวกงานอีเวนต์ต่างๆซึ่งจะกินระยะเวลาสั้นๆสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายครับ
แสดงว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายค่าเช่าที่ fix เป็นค่าตายตัว
ไม่ใช่ฮะ
มันมาหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายอีกทีหนึ่ง
ขายดีก็จ่ายค่าเช่าส่วนนี้แพงมากขึ้นถ้าขาย
แพง
อ๋อ
ได้น้อยก็เสียน้อยแต่อย่างว่าครับถ้าเป็นร้านที่มีแบรนด์ดังๆหน่อยเขาจะสามารถต่อรองตรงนี้ลดต่ำกว่ารายอื่นเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าร้านที่มีแบรนด์ดังๆเนี่ยจะขายอาหารได้มากกว่าร้านอื่นๆนั่นเองนะฮะและที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเมื่อต้นทุนค่าเช่าสูงแล้วเนี่ยเรื่องของรายได้เขาไม่ได้เงินสดทันทีนะฮะต้องใช้เวลา
อืม
สิบห้าถึงสี่สิบห้า วันเป็นอย่างน้อยนะครับขณะเดียวกันยังมีต้นทุนอื่นๆอีกอย่างเช่นค่าแก๊สนะครับที่คิดเป็นยูนิตยูนิตละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทค่าไฟก็แพงกว่าภายนอกนะครับอยู่ที่ยูนิตละ หกถึงเจ็ด บาทค่าน้ำอยู่ที่ยูนิตละ สามสิบ บาทและบางแห่งก็มีค่าทำความสะอาดด้วยนะฮะอยู่ที่เดือนละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมีค่าพนักงานนะครับที่ยังต่ำเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ คนนะครับคนละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะฮะถึงว่า หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะฮะแล้วก็ยังมีค่าประกันล่วงหน้าอีก หนึ่งแสน บาทด้วยนี่คือต้นทุนหลักนะฮะที่เขาบอกว่าจะต้องจ่ายยังไม่นับรวมต้นทุนวัตถุดิบอาหารนะฮะก็เลยเห็นว่านี่แหละเขาเลยบอกว่าจะต้องปรับราคาอาหารให้สูงมากขึ้น
อืม ความซวยตกมาอยู่ที่พวกเราครับ
ครับ
คนกิน
คนกินแพงหน่อยนะฮะ
ใช่ฮะในซุ้มของสมาคม เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่เขามองแบบนี้ฮะว่าอยากให้ห้างเนี่ยมีการลดค่า จี พี ลงมานะเพื่อจะปรับลดราคาอาหารได้มากกว่านี้นะครับคุณเกียยูนกิติธเนศวรนะฮะบอกว่านะครับต้นทุนค่าเช่าร้านในห้างถือว่าเป็นทุนหลักนะฮะของผู้ประกอบการประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเมื่อค่าเช่าสูงก็ทำให้ร้านค้าไม่สามารถตรึงราคาอาหารได้จำเป็นจะต้องปรับขึ้นราคาขายขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแม้ว่าตอนนี้วัตถุดิบหลายชนิดจะลดลงมามากพอสมควรนะครับขณะเดียวกันก็มีสัญญาณนะครับว่าร้านค้าบางร้านเริ่มแบกรับภาระไว้ไม่ไหวนะสำหรับค่าเช่าที่สูงขึ้นไปจนต้องประกาศขายกิจการแล้วเพราะฉะนั้นทางสมาคมก็มองว่า หากลดค่าเช่าที่นะครับที่คิดจากเปอร์เซ็นต์ยอดขายหรือว่าค่า จี พี ลงมาเหลือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะช่วยให้ร้านค้านะครับได้มีกำลังมากยิ่งขึ้นและสามารถที่จะทำให้ราคาอาหารปรับลดลงได้มากกว่าปัจจุบันนี้นะเพราะว่าปัจจุบัน ตึงก็ยังตรึงไม่ไหวแล้วจำเป็นจะต้องปรับขึ้นค่าอาหารด้วยนะครับ ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ครับบอกว่ากำลังศึกษาต้นทุนโครงสร้างราคาสินค้าทั้งระบบนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันตอนนี้ได้ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับคุณสมเกียรติตีรัตนพันธ์นะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าบอกนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์กำลังศึกษาโครงสร้างราคาสินค้าอุปโภคและบริโภคทั้งระบบใหม่นะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องให้เป็นไปตามกลไกตลาดโดยที่ผ่านมาได้มีการร้องเรียนจากประชาชนนะครับว่าอาหารสำเร็จรูปขณะนี้ ไม่ได้มีทิศทางการปรับราคาลงตามวัตถุดิบที่ลดลงแต่อย่างใดนะครับขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เชิญตัวแทนห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับเข้ามาหารือเพื่อขอความร่วมมือในการปรับลดราคาอาหารปรุงสำเร็จในศูนย์อาหารหรือว่าฟู้ดคอร์ทด้วยนะฮะโดยบอกว่าจะไม่กดราคาให้ลดลงแต่จำเป็นจะต้องทำให้ต้นทุนสอดคล้องกับความเป็นจริงหลังราคาน้ำมันปรับตัวลดลงมานะครับ นอกเหนือนะครับจากเรื่องของราคาสินค้าอาหารที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะล่าสุดคนกรุงเทพกำลังจะต้องเผชิญกับค่ารถเมล์ที่กำลังจะปรับเพิ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยนะฮะล่าสุดนะครับในมุมของรถร่วมขสมกรนะฮะบอกว่านะครับกระทรวงคมนาคมยอมที่จะปรับขึ้นค่าโดยสารนะครับให้แค่หนึ่งบาทเท่านั้นโดยจะใช้อัตราใหม่วันที่สิบกุมภาพันธ์นี้นะฮะแต่ในมุมของคุณภัทรวดีกล่อมจรูญนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางนะครับบอกว่าการปรับเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งบาทนะฮะก็คงจะไม่สามารถช่วยนะครับทำให้บรรดาผู้ประกอบการลดกับปัญหาการขาดทุนได้นะฮะเพราะฉะนั้นจะขอปรับเพิ่มขึ้นรวมทั้งหมดให้ได้สามบาทซึ่งถ้าหากว่าสิ้นเดือนนี้ยังไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นอีกสองบาทนะครับก็จะต้องหยุดวิ่งในสิ้นเดือนนี้แล้วเพราะว่าเจอกับปัญหาการขาดทุนอย่างหนักนะครับไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต้นทุนในปัจจุบันนี้ได้นะครับขณะเดียวกันครับพามาดูทิศทางของหุ้นไทยกันหน่อยครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแกว่งตัวในแดนบวกมาโดยตลอดนะครับโดยตอนนี้นะครับยังคงปรับบวกได้อยู่ หกจุดศูนย์ห้า จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทแล้วนะครับขณะเดียวกันครับจากทิศทางของการลงทุนแล้วพาไปตรวจสอบชีพจรเศรษฐกิจในพัทยาจังหวัดชลบุรีกันหน่อยครับหลังจากที่เศรษฐกิจรัสเซียมีปัญหานะครับทำให้พัทยาค่อนข้างเงียบเหงานะครับวันนี้มีงานใหญ่งานหนึ่งที่ชื่อว่า Money Expo พัทยา สองพันสิบห้า นะครับไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจในพัทยาได้มากน้อยขนาดไหนกับคุณณภัทร พรสินเจริญเชิญครับ
ครับผมคุณเทพกิจครับผลกระทบจากวิกฤตของเศรษฐกิจรัสเซียนะครับก็มีผลกระทบต่อเมืองพัทยาอย่างมากนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวในเมืองพัทยาครับที่มีการยอมรับจากนายกเมืองพัทยานะครับว่าหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะหายไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวหายไป สามหมื่น ล้านบาทครับ โดยนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยราวหนึ่งล้านหกแสนคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับลดลงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าปี ห้าแปด จำนวนนักท่องเที่ยวรัสเซียที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในไทยก็จะมีประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น คน หรือว่าลดลงประมาณ ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวของรัสเซียที่มีอยู่ประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาทในปี ห้าเจ็ด นะครับหดตัวอีก ยี่สิบ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หายไปเกือบ สามหมื่น ล้านบาททีเดียวครับนอกจากนี้ภาคอสังหาก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับโดยเฉพาะโครงการที่เจาะตลาดต่างชาติที่ส่วนใหญ่เป็นชาวรัสเซียที่จองคอนโดก่อนหน้านี้แล้วก็ทิ้งจองจำนวนมากทำให้คอนโดพัทยาในในพัทยานะครับต้องปิดโครงการไปแล้ว สองถึงสาม โครงการนะครับนายอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาก็บอกนะครับว่าเศรษฐกิจจังหวัดชลบุรีที่มีขนาด หกแสนล้านบาทกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขนาดเศรษฐกิจเมืองพัทยาครับหรือว่าคิดราวคิดเป็นราว สี่แสนล้านบาทโดยช่วงปลายปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวรัสเซียที่หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งผลกระทบทำให้ปี ห้าแปด ก็จะมีการหายไปของนักท่องเที่ยวรัสเซีย มีเม็ดเงินหายไป สามหมื่น ล้านบาทเนี่ยนะครับแต่ภาคการท่องเที่ยวก็จะมีการปรับกลยุทธ์ในการท่องเที่ยวนะครับด้านการหาตลาดใหม่ทั้งตลาดจีนอินเดียและอาเซียนจึงคาดว่าเศรษฐกิจพัทยาจะยังโตได้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลงจากเป้าหมายเดิมที่ตั้งเอาไว้ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้านนายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็บอกในการเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมการเงินพัทยา สองพันสิบห้า นะครับบอกว่าสถาบันการเงินจะเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งพัทยาและประเทศไทยได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีศักยภาพในการระดมทุนทั้งการให้สินเชื่อและการออกตราสารหนี้ซึ่งในยามที่เข้าสู่ เอ อี ซี หากไทยแสดงศักยภาพตรงนี้ได้นะครับไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินในอาเซียนได้ในอนาคตแทนสิงคโปร์ทีเดียวครับ งานมหกรรมการเงินในพัทยานะครับก็จะเปิดไปจนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์การเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านอสังหาริมทรัพย์นะครับสนใจก็มาในงานได้ธอสก็มีการตั้งบูธให้เลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินมากมายนะครับขณะที่ประกันชีวิตก็มีบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับนำผลิตภัณฑ์ทางด้านการประกันชีวิตนะครับมาให้คุณผู้ชมเลือกแล้วก็เปรียบเทียบมีผลตอบแทนให้อย่างคุ้มค่าทีเดียวครับคุณเทพกิจครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณณภัทรครับก็ถือว่าเป็นส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของพัทยาในช่วงที่เกิดภาวะซึมเศร้าได้ไม่มากก็น้อยนะครับและอย่าลืมนะครับไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงติดตามทุกแง่มุมในเจาะโลกเศรษฐกิจสวัสดีครับ